แล้วแล้วใช้เจมมาติดไซ
เก็บเต็ม
เฮ้ยเฮ้ยเอาไปดิเอาไปดิ
เอ็กอัพแล้ว จะตบ ครับแล้วกระโดด
ไอ้บักกี้
จะหนีโต้แล้ว
เกินไปเป้าอะ
ยังกระโดดตบ
คิมมาร์คเฮ้ยตัวอะไรอะลิปโป้ถอยเร็วลูกเฮ้ยกี้
เกม
โอ้ย
เฮ้ย
แล้วกดฟัน
เฮ้ย
แล้วฟิกเกอร์ออกซ้าย
ตัวอะไรเนี่ย
มันรอไม่โดนเอาเอ็ก
กี้ สวัสดีครับกลับมาแล้วกับเบคอนเจมโค Channel ผมซึ่งวันนี้เจมจะมาดูเกมสุดท้ายนะผมคือเกมตัดสินเกมที่เจ็ด ของทางด้าน <coughs> Bacon Time กับทารอนซึ่งบอก ซึ่งถ้าใครไม่ได้สังเกตนะผมซึ่ง comp ฝั่งเบคอนเนี่ยเคยใช้มาแล้วในเกมที่สาม อันนี้เจมมองว่าน่าจะเป็น comp ที่แบบว่ามั่นใจที่สุด สำหรับที่มาจับมาเจอนะ เหมือนเหมือนเกมที่สามเป๊ะเลยครับผมถ้าใคร ถ้าใครไม่เชื่อเนี่ยย้อนกลับไปดูเลยครับผมแล้วก็อยากให้จับตาดูจริงๆเลยคือมาร์กี้โอ้โหมาร์กี้คือเฟี้ยว คือแบบมาร์กี้เป็นเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอะต้องยอมจริงครับผมสำหรับ เอฟ เอ็ม วี พี สำหรับทัวร์นาเมนต์นี้โอ้โหเป็นทั้ง damage ล้วงแทงเฮ้ยเป็นเกินไปเปล่าวะวิ่งจากเลนบนไปล่างวิ่งจากเลนล่างไปบนโอ้โหครบเครื่องจริงหนุ่มคนนี้ มาเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะผมว่าเกมนี้ เป็นยังไงกันนะครับผมไปรุยกันเลยเอ้ยแต่ก่อนไปเห็นอะไรแปลกๆป่ะสีเขียวๆเฮ้ยทำเป็นเล่นนะ นี่ก็เป็นสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีเลยครับผมสปอนเซอร์ที่เพิ่งมาใหม่ครับผมลาเซอร์นี่เองครับผมได้ครบทั้งเซตเลยโหยคือบอกเลยว่าเฟี้ยวใครสนใจที่แบบว่าอยากได้ gaming gear สามารถไปซื้อได้นะครับผม มา พอเราก็ไปดูกันเลยนะ อันนี้ก็เป็น draft นะผม
แน่นอนว่าทั้งสองทีมนี้
มากี้ลิกเตอร์แอมอนพีนาคอส
เรียกว่าคู่ควรแล้วในการเป็นแชมเปี้ยน
คิมคิกซี่หมูหวาน
นะครับแต่มีได้แค่ทีมเดียวเท่านั้นจริง
ถูกต้อง
เล่นเป็นวิปครับผมทาจิเป็นเต่าเอ็ก
เป็นแชมป์จะชนะ จับตาจับยายมา
ครับผม
จับมาทั้ง
มาทั้งตระกูลเลยฮะ
คณะนะ โรลี่ครับโดนไปไม่เจ็บครับ
ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าฝั่งเราเนี่ยตัวโอ้โหเขาเรียกว่าตัว skill play ค่อนข้างที่จะสูง เช่นทาจินาคอสลิกเตอร์คือแบบว่าต้องใช้ความชำนาญของตัวจริงๆอ่ะ
ใจแข็ง เขาอ่อนแรง
ไม่ใช่แบบว่าแค่แบบเล่นๆแล้วจะมาแบบเล่น
ไม่ใจ
อ่อนแรง
ได้มันเป็นตัวที่ skill play หนานะผมหนาจัดเลย
อ่อนอ่อนแอนี่คืออ่อน ครับผม อ่อนแอใช่ไหม
เฮ้ย
เอ๊ะอะไรครับเนี่ย
โตเกินไปเปล่าวะน้องหมูหวาน
เฮ้ย ขึ้นมาอีกแล้วเฮ้ย
อะไรครับเนี่ยทีมงาน
เคยเข้ารอบ grand final สองครั้งและชนะสองครั้ง <laughs> โถก็ธรรมดา
ต้องมา
แกงนักกีฬาไปแล้วแกงทีมงานก่อนนะ
โต เอ้ยต้องบอกก่อนเลยว่าอันนี้เป็นแชมป์สามสมัยนะผม
championship point ของทั้งคู่นะ
เรียกว่าสาม Pro League ดีกว่า
ชนะเกมนี้นี่
ในเกมนี้กันนะครับเบคอนไทม์ค่อนข้างที่จะวัดกันในเรื่องของการเดินเกมทีเดียวนะจริงๆนะเกมนี้
คือที่หนึ่งกับที่สองเนี่ยตังห่างกันคู่ เยอะมากเลยสี่ล้านหกอย่างที่ผมบอกครับผมล้านแปดก็หกล้าน
นะครับแต่ในช่วงเวลา late game นะผมคิดว่าเกมนี้อาจจะเล่นลำเอ้ยไม่ใช่ฮะเบคอนไทม์เล่นลำบากประมาณนึง
มันไม่ใช่ครึ่งครึ่งนะครึ่งหนึ่งมันยังสามล้าน อันนี้เหมือนแปดสิบเปอร์เซ็นต์อะอยู่ที่อันรางวัลอันดับหนึ่งแล้วอะ
นะครับแต่ว่าเบคอนไทม์เล่นตัดจังหวะได้อยู่แหละนะครับ
ตัดสินมีมูลค่ามหาศาลแหละฮะ
อ่าก็อย่างที่ว่าไปก็ต้องตึงๆกันหน่อยแต่ไม่ได้น่าจะไม่ตึงน่าจะตึงแล้วครับมังกรครับ
มังกรครับลงมาทั้งคู่ฮะ อาจจะไฟเดียวแล้วไหลยาวได้
อันนี้ก็มาเอามังกรนะผม
มาหมดนะ
มาแล้วช็อคแอนด์ออพยายามจะต่อเลือดให้ได้เยอะที่สุดครับโทนี่เวลสี่แล้วเออร์ซิเตอร์มีครับและ
เฮ้ยโต้ เรียบ
ก่อนแล้ว
กิวใส่หวานหวานบูมครับโอ้เจอหมูพีเข้าไป
ร้อยเนี่ยผมข้อดีของลาวิวก็คือนะมันสามารถ ulti เปิดได้แต่เราก็มาอะไรยังไงมากกี้เฮ้ย
โอ้แล้วสกิลคีเบเกอร์มาหมูพีตายเหมือนกันครับโอ้โหเล่นเขาหยกมังกรยกสี่ไปกันสี่แต่ไม่มีใครมาต่อแต่มีคนเข้ามาอย่างเอเรสครับแล้วเข้าไปลาใส่ครับแต่ว่าคิมเตฟิกเกอร์หลบ
มากกี้เอ็งมาอีกแล้วเหรอเอา เลยเลยเข้ามากลางดงเอาฟิกเข้ามาแล้วคิวฟิกหนีจังหวะนี้อ้าวมีเด็กหลงหนึ่ง
โอ้แลกกันไปคนละตัวโอ้
อุ้ยตรงกลาง
อัตราเรียบร้อยออกยากครับผมเพราะว่าเขาเสียฟิกแล้วก็ ulti อุ้ย
ตามต่อครับสี่ต่อหนึ่งและหลบใส่เอเลสแต่ มายูเอะครับไอ้ป๊อปโปรทำได้สวยแต่ก็แลกชีวิตเอเลสไปอีก
มอน
โอ้ผมบอกเลยช็อตนี้บัตรฟลอบัตครับผม
เอ็งโดนอะไรอ่ะ นี่นะผมข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของ
ครับผม
เราเจอทางด้านของยุ้ย
ฟันฟันต่อฟันไปเลยนะครับในจังหวะในการ
แต่ยังไม่จบครับทางด้าน
ห้ามแบบว่า skill แบบยืนยืนแบบไล่นานๆเช่นนาคอสเนี่ยมันต้องแบบเข้าไป
อ่า หนูโนเช็คนะ
ulti ถ้า ulti เมื่อไหร่ปั๊บ
ยูเองคงอันตรายแหละนะครับอย่างที่เห็นเลยครับมีเวลาในการตัด stack นะครับตัวของ
ก็จะโดนยูเอะแบบหนึ่งสองโอ้โหดิ้นอะ แต่
ไมค์นะครับ
ซีซั่นนี้ก็อย่างที่บอกครับผมนาคอสมัน
ที่เห็นครับ damage การลงเข้าไปของเบคอนไทม์นี่ก็อันตรายพอกันครับด้วยพีซีด้วยนะฮะเฮ้ยเฮ้ยแล้วมัน
buff กันนี่ขนาดกันยี่สิบห้าเปอร์นะ ยังเอวอ่ะคิดดูดิ
เฮ้ย
เป็นช่วงที่อันตรายมากเวลาช็อคแอนด์ออนะครับ
อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมสองสองนะ
เหมือนรอบที่แล้วที่โดนเลยนะแบบตอนกำลังหย่อนแย่งกันตีอยู่เนี่ยอุ้ยมาร์กี้ครับ
เสียฟิกครับผมมากี้แต่ไม่เป็นไร
อุ้ยเอเลสครับ
นี่ฮะคือสิ่งที่มาร์กี้ต้องรับความกดดันครับ เลกเตอร์สู้ยีน่าไม่ได้
ใช่
ลิกเตอร์สู้ยีน่ายากครับผมอย่าเรียกว่าสู้ไม่ได้สู้ยากเลยอ่ะ
เข้าผู้ที่กว่ายังไงก็เจ็บหนัก
เทรดยาวก็ไม่สู้เสียเทรดยาวก็ไม่คุ้มเสียสั้นก็เจ็บเหมือนกันนะครับดู
ใช่ฝ่าฝ่าจะส่องงัดได้คือยีน่ามันลำมันและอย่าง ulti ของยีน่ามันลด
ต้องยอมเลี้ยง หวังว่าได้ไฟมากกว่า
โอ้นี่รอลึกเลยนะอ่าแล้วก็เป็นตาเบคครับกดดันใส่ดีพ็อกเก็ตครับคีเบเกอร์มาโจมตีใส่สิ่งก่อสร้างและเสียชีวิตหนึ่งเวฟเต็มๆนะครับดีพ็อก
มันลด damage อีกฝั่งหนึ่งทำให้แบบว่ามันค่อนข้างที่จะโดนเบาแล้วยังไงอยากได้ป้อมล่างเพิ่งสามทีครึ่งเองนะเฮ้ยไอเต่าเอาอย่างนั้นเลยเต่าเองเกินไปเปล่าวะ
แม้ว่าฝั่งตรงข้ามจะไม่ได้ป้อมเอาแต่ว่า
แลกกันครับ
โอ้ได้ไปครึ่งหลอด
ตาเบค จะเอาป้อมแหละโอ้ยได้เต็มที่แต่ได้เยอะมาก
ได้ไปเยอะ
ก็ยังดีครับผมเพราะว่ามันไม่มีอะไรทำเห็นปะถ้าให้ดูจริงๆอะคือแบบว่า
ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่า จะเสีย
patch เนี้ย
ดีพ็อกตาย
patch หน้าไม่ใช่ patch หน้า
ไหวแน่
patch นี้ก็ patch หน้าเดี๋ยวจะเริ่มมี carry ฟาร์มแล้ว
แต่นั่นแหละครับจังหวะในการย่อ
เพราะว่าเกมเนี้ยยังไงแม่งก็เกิดอะ
อันติของหมูหวานต้องระวังตัวเลย
แล้วก็จะเป็นเล่นเป็นสอง off
ของตามมาแน่นอนเห็นแบบ
offlane ข้างสองฝั่งเลยเพื่อที่ให้ป่าได้ฟาร์ม
ตกมาจากฝั่ง skin นี้
ก็จะได้เห็นนะผมสำหรับแบบว่าทัวร์นอกก็เริ่มเอามาใช้กันแล้ววิปป่าวิปเนี่ยเดี๋ยวจะเป็น S tier เจมว่าน่าจะเป็น S tier ตัวหนึ่งเลย
แต่ตึงมากนะเกมนี้สูสีนะเอากว่าก็เลยลำบากนิดนึงครับ เรื่อง skill play นะครับมาร์กี้ก็ยังคงเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เก่ง
อันนี้ทั้งสองฝั่งก็น่าจะเป็น comp ที่ถนัดของทั้งสองฝั่งเลยนะ เพราะมันเป็นเกมตัดสินแล้วต้องเอาตัวที่เรามั่นใจที่สุดมานะสำหรับเจมนะเจมคิดว่าอย่างนั้นความมั่นใจของทั้งสองทีมต้องมาดูกันว่าใครจะทำ
เช่นเดียวกับเอเลสนั่นแหละให้การ กันครับ
กินแล้วตัดโดนหมูหวานครับเติร์สวิตเตอร์ตามต่อคอมโบชุดเดียวครับโอ้โหหมูหวานไม่ได้กระดิกดีบ็อกเก็ต
ข้อผิดพลาดได้น้อยกว่ากันและโต้เหมือนเดิม อื้ อเป็นไง โดนยกเสร็จโดนยุ้ยตานี้โต้น่าจะเอาไอ้นี่มาทุกคนโต้น่าจะเอาล้างมาแต่เอาล้างมาก็น่าจะได้
ดาร์บี้ค่อนข้างดีทีเดียวครับอย่างที่เห็น
สามคอมโบครับไร้ทางต่อต้านและตัวอย่างทำเก็ตกันให้ไม่ได้ครับและเดินผ่านครับคุณเตต้องรีบมากันคลิปแล้วตรงนี้โทนี่โดนก่อนครับต้องตามขึ้นมา
รอด แต่ไม่เป็นไรผมยังไงมันก็จะน่าจะเกิด เพราะทีมเราดูดิ นี่ขนาดสลับเลนนะสลับเลนยังลงมารัวเอ้ย
จะตามต่อครับแต่ว่าทิ้งระยะและได้ก็จริงแต่เสียชีวิตเช่นกันครับเต่าเอ็ก
เรียบร้อยอันนี้ซับแลกซับก็ได้อยู่ครับผมสำหรับซับแลกซับ
เลยครับเอเรสเดินตามมาด้วยครับตามทันมังกรนะครับ
แต่ว่าเสียโต้ฟรีไปโต้แบบ
พีมาเดินเจอเอาว่าพีและกระโดดโตเทอร์เลอร์ใส่ครับและไล่ด้วย
โต้คือทำใจเลยอะ น่าจะโดนโถม แน่ๆอยู่แล้ว
skill ครับอย่างเรสตาเรียนโอ้และนะครับใช้
อุ้ยเจ็บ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 
skill มาติดไซเลนเอ้านะครับกำลังจะตายครับหมูพีครับและกระโดดโอ้ยเกือบจะหนีรอดแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีโอ้และถามมันพียังกระโดด
เฮ้ยเฮ้ยเอาไปดิเอาไปดิ ไอ้บักกี้ เกินไปเป้าอะ
อุ้ย
หลบไปได้ฮะ
มาร์กี้เดือดเกินครับคำนวณเป๊ะมากครับเห็นเขาชูหอกไปแล้วของเขาเลิกแล้วนะครับ
โคตรเฟี้ยว คือแบบ กำลังแบบจะตวัดดาบพอดี่อะคือจะอุ้ยโตแปดสิบเปอร์โตอุ้ยโต
เอ้ยแน รู้รู้อุ้ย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  อุ้ยเคลียร์ได้อยู่
โอ้แล้วเมื่อกี้ถ้าโดนตันเนี่ยเรียบร้อยเลยนะฮะ
กลับมาเร็วลูก คือจังหวะเออเขาเรียกว่าอะไรอะ
ยังยิงไวอยู่หมูหวานรู้ตัวอยู่แล้วว่าลงอติเมื่อ
อมตะ
อ้าวจ้าเอ๋ครับ
ไหร่มาเนี่ยเอ้ยใจ
อุ้ยถ้ายกโดนนะมีเสีย
ต้องฟิกเกอร์หลบแล้วดีบ็อก
นี่ใจเอ๋ถ้าคุณเจริญไปดอกหนึ่ง
เมื่อกี้น่าจะมีศพถ้ายกโดนนะ
แต่เมื่อกี้สุดจัดครับลิกเตอร์มาร์กี้
ลิกเตอร์มาร์กี้เอาให้แค่นั้น
เธอแบบเข้าไปแข่งแล้วตายเลยนะ
skill สองคือมันหมดพอดีแล้ว flick ไป damage ออกเลยนะมันก็โบ๊ะเลย
เสียหายอยู่เหมือนกันครับ มันเป็นจังหวะที่แบบแอบเสียดายอ่ะแบบขอเล่นหน่อยอ่ะ
ตอนนี้ก็ฟาร์มไป
แล้วมาคุมมังกรครับ
นี่ข้อดีของทาจิก็คือมันสามารถเก็บ stack
เก็บกับเบคอนไทม์ครับ โปอยู่ใกล้เสี่ยงโชคไหมครับ
จาก buff ใหญ่แล้วก็เอาไปปาดพวกแบบตัวที่อยู่ในเลนได้ทำให้แบบเราไม่ค่อยโดน
ในระยะ
เกมตึงมาก
กดนะอันนี้ก็คือข้อดีของทาจิแต่มันก็ต้องใช้ skill play ค่อนข้างที่จะสูงทาจิเนี่ยจะมองว่าโห
ได้ต่อ tower ไปเยอะเลยครับ
ต้องใช้ skill play สูงมากเลยนะทั้งเก็บ stack รอ
เกมดูดีขึ้นครับเบคอนไทม์ ได้เกียร์ได้อะไรค่อนข้างที่จะหนักอยู่ฮะ
การคำนวณ
มาดูกองครับ
ต้องเก็บ stack สี่ทิศไม่ใช่ทำกันง่ายๆนะทีนี้อันนี้สาม stack แล้วเข้าไปจะได้ stack เต็ม
อยากเก็บ ครับและยิงสตันไปโดนเตแต่ว่าเต่าเอ็กก็ไปบีบเหมือนกันโทนี่โดนบ้างครับแล้วยิงไปสามสามครับเก็บโทนี่ได้ก่อน
เฮ้ยเต๋า เต๋ามันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วเปล่าวะย่ามันถูก
มา
ครับเบ
ต้อง
เยอะกว่า
คอนไทม์
น้อง
มาเยอะกว่าครับ เยอะกว่าแรงด้วยครับ
แล้วมันก็จะมี trick แบบว่าเก็บสอง ulti ไอ้สอง
เซตไว้นะ ฝั่งของ ทารอน
เหมือนเนี่ยเมืองใช้งานไม่ได้ตลอดไปครับ
passive อะไรพวกเนี้ย โหซึ่งมันลึกมากครับผมสำหรับตัวละครมัน
เบคอนไทม์รู้แล้ว
โอ้โหหาย
อุ้ยทาง อุ้ยอ้าว
เนี่ยข้อดีของ ยู เอ คือมันถ้า poke อะแน่ๆห้าหกสิบเปอร์นะสำหรับแทงนะ
เกินไปหรือเปล่า ไม่ไม่ได้บรรยายอะไรเลยฮะ
แต่ถ้าถ้าตัวบางโดนเนี่ยประมาณเจ็ดแปดสิบเปอร์เลยนะถ้าโดนอะ
เกินไปเปล่า โอ้โห
ไกลๆอะ
เกินไป
อ้วก
นั่นแหละยูเอก
และดีไม่ดีเรามองไม่เห็นด้วยนะฝ่าแบบกระสุนมันจะมามันเหมือนเอลสูที่เป็นแบบเอลฟูเวทอะ
ใช่ค่า ค่าผัดเลย แรก
อย่างนั้นเลย
แรง
ตกวับหนึ่งแล้วไปเลยอะ
โคตรสุดบอกเลยเกมนี้เป็นเกมวัดใจใช่ปะทรงทรงนี่ดิ
ไวไว มาครับเบ้ครับ
แปดนาทีคือทรงคิวเท่าเงินเท่า
โอ้แต่ยังพร้อมช่วยกันอยู่นะครับยังมีอยู่สามตัวใกล้ๆครับ
โตกูโดนอีกแล้วเนี่ย
เกียร์ไกลๆนั่นแน
ท่านแน่่รอบนี้หลบได้
อยากเคลียร์ใช่ไหมครับโอ้โหและโดนต่อยยิงไปคิมเบเกอร์มาสวนใส่เลยครับสำหรับเตาเอ็ก
และอีกอย่างหนึ่งคือวิปมันสามารถกันการป้อมได้แน่นอนอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
และป่าไปด้วยฟูลดาเมจแต่ว่าดีว่าเอ็นตำแหน่งครับดูน่ากลัวครับแต่ว่ายังหนีออกไปได้อยู่
เพราะ ulti ของมันเนี่ยสามารถเคลียร์ได้และไกล
ลากครับเอเลส
โอ้แต่เอเลสครับโดนไล่มาจากมาร์กี้และกิมเซนเตครับ
เฮ้ยเอเลสโดนหนึ่งสองหนึ่ง มากี้บอกเดี๋ยวมากี้เอาให้
และเข้าพุ่มมาครับสลับสะบัดดาบ
โอ้ยากครับ
สวยคิม
แต่ก็ยากอยู่ดีที่จะเอาตัวรอดไป
คิมมาร์คเฮ้ยตัวอะไรอะ
หมูพีมาไม่ครับ
หมูพีครับเดินมาต้องการป้อมครับตอนนี้
ลิโป้ถอยเร็วลูก อันนี้ก็ไม่มีอะไรผมต่างคนต่างฟาร์ม
อ๋อไม่มีครับซีเมื่อกี้ผมเช็คแล้ว
เอาโอเค
ใช่โหลดอยู่ครับโหลดอยู่
patch เนี้ยต้องบอกเลยว่า
แต่ไว
Dark อะเป็นตัวปรับสมดุล Dark สิบห้านะ
ภาพที่เราเห็นแบบปกติว่ายูเอเป็นอย่างนี้นะ
มันจะทำให้เรารู้ผลแพ้ชนะเลยก็คือถ้าเราไม่เป็นนัวตรง Dark ก็คือถ้าเสีย Dark แล้วอะ
ป้อมด้านล่างต่อ
มันเหมือนอ่า creep creep กะอ่า
ยังไม่เสียป้อม
แต่ทีมเดินดีเนาะว่าลงไป
creep ปกติอะที่มีเลือดแบบห้าหกหมื่นอะ
ไปกดดัน
<laughs> อุ้ยคิม
นะ โอ้ยากอีกแล้วยากนี้อีกแล้ว
เนี่ยไปอย่างที่เจมบอก แปดสิบเปอร์
ปุ่มนี้อีกแล้ว
พุ่มสังหาร
โดนทีต้องมีหายครับแล้วยิงสตันโดนกินไม่ได้โดนไม่ได้ด้วย
เฮ้ย
อุ้ยเกือบโดนแต่ถ้าโดนก็ไม่น่าจะตายนะเจมว่า
คอกันดีนะครับรู้แล้วแต่ตรงกลางนะครับ คอ
เพราะเหลือหลอดหลอดหนึ่งก็ประมาณพัน
โอ้โหยิงไปหนึ่งทีครับ
แต่อาจจะตาย
แต่ละทีหวัดเสียว
นี้ยีน่าเอเลสหลอด
นี่ข้อดีของเราวิวผม ulti ไปเรื่อยๆถ้าโดนก็เปิดครับผม
ถือว่าตามไปเติมในบี้ที่เลนยีน่าได้ดีนะครับ แบบเลนที่มันแบบอ่ะมีแอดเวนเทจเลนได้เปรียบเลน
มาร์กี้รูนตีไว้ยี่สิบหกครับผมทุกตัวนะถ้า
เอาตัวคนอื่นไปเล่นแทนหน่อย
ถ้าใครอยากถามรูนมาร์กี้จะตอบว่าเออผมใส่รูนตีไว้ยี่สิบหก
เคสทารอนเหมือนไม่ได้ไป ช่วยอะไรเอเลสขนาดนั้นนะเหมือนเล่นรอบตัวดีฟ็อกเอ็นมากกว่าที่จะไปยุ่งอะไรในการ
ทุกตัว กูเหลือเชื่อมึงจริงเลยมึงจะใส่ตีไว้ยี่สิบหกทุกตัวจริงเหรอวะมาร์ค
ส่งมารับเลยอ่ะ <laughs> ไม่ต้องมาเล่นไม่รู้เลยเล่นกับคีปเหมือนกันนะเล่นไปนะครับ
เกินไปเปล่าวะน้อง
ใช่
รับเวฟไป
เคลียร์ไปอ้าวแล้วดีฟ็อกได้โจมตีป้อมก่อนครับแล้วดูการโถม
อันนี้ก็ได้ป้อมบนนะผมเพราะว่าเขาโถม
ข้างหลัง
ของเคฟซีทารอน
ข้างหลังครับดูเอกแล้วครับ
ถ้าให้ดูจริงๆอ่ะเขาโถมทางด้านของ
เอาแล้วเห็นไหมครับไล่ครับแล้วยิงเต่าบินไปไม่โดนใครครับเอิร์เตอร์โดนเซครับแต่ว่า
carry เราอ่ะเกือบทุกเกมเลยนะ
อ่ะเสียคูดาวนะ
คอมโบมันไม่เต็ม
อ่ะเสียคูดาวนะเสียคูดาวนะ
เอาฮะแล้วคีมครับ
อ้าวแล้วยังไงหมูพีหนึ่งเข้ามา
หาตัวของหมูพีหมูพีกดไฟเซอร์แต่ไม่ได้ตีกดครับเรสตาเลียนหนีออกมาคีเบเกอร์ตามที่ดีฟ็อกเอ็นและเอ็นยิงสวนกลับไปครับแต่ว่ามาร์กี้ยังรับอยู่
โหจะรอดนะผม เฮ้ยเอาเหรอโอ้ยเนี่ยป่ะอย่างที่เจมบอกครับผมถ้าเป็นแท้งโดนก็ห้าสิบเปอร์ถ้าโดนยูเอะ
เฮ้ยยีน่าฟรี
โอ้และปัดสะบัดดาบใส่ตัวของโท
ต้องค่อยๆเล่นนะผมเล่นดีๆเอ้ยแล้ว
ยี
นี่
ยังไง
น่าฟรี
แล้วยังไงมาร์กี้เอาให้แค่นั้น
โอ้โหโทนี่ตายครับส่วนยีน่าครับไปปี
อ่ะ
เบรกสวยๆครับของทางเบคอนไทม์ครับ
คิดอะไรไม่ออกอะเดินไปทางไหนเจอมาร์กี้ตลอดอะลองดูดีๆแต่ก็แตกครับผมเพราะเขาเอา
มันเป็นช่วงที่หมูพีอยู่ค่อนข้างลึกด้วยนะวินซี่นะเมื่อกี้
dark มาปล่อยเลยล่างโอเค
แต่แรกพาวเวอร์เหมือนกัน ไม่เร็วไม่เร็วครับผมว่าเคสซีทารอนไม่ได้เสียเยอะเลย
โอ้ยแต่ว่าไอ้บอลโปอยู่ตรงกลางคนเดียวครับต้องถอยครับ
เคลียร์ได้เคลียร์ได้
อ่าเคลียร์ได้ไหมเคลียร์ได้ไหมแล้วเต่าบินไปโดนเต็มๆแต่ว่าเสียคีปเคลียร์ป้อมอย่างเร็วครับ
สวยได้ได้กลางอันนี้ ป้อมที่สำคัญที่สุดนะผมเสียซ้ายขวาได้แต่อย่าเสียกลางถ้าเสียกลางปั๊บอะเขาจะเข้าซ้ายกับขวาเราง่ายนะผม
คูดาวเนาะ ใช้แผน มี
คือมันสามารถเนี่ยวิ่งตัดได้มาอย่างแอลมอนพีกับคิมอะมันไม่มีป้อมกลางที่เห็นอะ
ดีครับ เอ๋เจอแล้วครับกระโดดหนีออกขวาครับหมูพีเต่าเอ็กตามต่อทันทีฮะ
มันเลยทำให้เราแบบว่าวิ่งเข้าป่าอีกฝั่งหนึ่งง่ายมากเลยแต่ถ้ามีป้อมกลางเห็นก็
โอ้ยด้านซ้ายด้านซ้ายโทนี่
เอ้ยแต่ถ้ามันมีป้อมกลางเขาก็จะเห็นเอ้ยยังไง
จ้าเอ๋โทนี่ครับโดนเปิดก่อนครับโอ้จังหวะล้างเลือดและเอิร์ธเตอร์ไปและยกใส่เอาพีได้ครับโอ้แล้วยิงตามต่อครับแต่ว่ากระโดดหนีได้อยู่นาคอส
ยังไงคิเฮ้ยเฮ้ยมอน กลับบ้านลูก สวย
เกือบตายครับเอเลสจะตามด้วยครับพยายามไปไล่บี้แต่นั่นก็คงจะยากหน่อยนะครับไปยืนคุมหลุมนะครับ แต่ทุกอย่างหายไปไวมากแล้วมาดูกันต่อตัวนี้ครับที่มังกรครับโฮลี่ไลดากอน
อันนี้ก็ฟาร์มครับผม สกอร์ก็เจ็ดต่อห้านะผม
ไปตัดแตกก่อนนะครับ
นำอยู่นิดหน่อยเงินพันหนึ่ง
ต้องระวังครับเพราะว่า ซี ซี ของฝั่งเบคอนไทม์เยอะมากนะครับยืนลึกมากไปที่โดนลงโทษได้ไม่ยากเลย
ใช่แล้วตัวหนาแบบตัวปฏิหารเยอะฮะ
ใช่ซีซีของเบคอนเนี่ยทุกตัวเลยนะถ้าให้ดูดี
ใช่ตัวเซียตัวลูกยิกลูกยิกนู่นนี่เยอะ
นาคอสนี่ double ซีซีเลย
เตอร์ทาจินะมันตายยากครับ
ทาจิอาจจะไม่มีนะผมแต่ก็มันก็มีอะโซโลด้วยเหรอเรียกว่าซีซีเหมือนกันนะผม
ได้เก็บว่าเยอะมากครับเป็นสิ่งดีครับ เบคอนไทม์ตอนนี้ครับแล้วมังกรที่ไม่ควรปล่อยให้เคฟซีทารอนอย่างแรงนะครับ
ก็มีสโลคิกซี่ยก วิปถัง
ไม่ควรเลย
มากี้อีกสองงัดหือเกินไปเปล่าวะ ข้อสีข้อดีของนาคอสก็คือเนี่ยครับผม
สร้างภาระให้เคฟซีทารอนเยอะๆในการที่จะ
มัน speed สูง
set wave
คือตาเนี้ยเราต้องพยายามอย่าให้เขาแบบอยู่ด้วยกัน
เล่นไปเรื่อยๆ
อีกฝั่งหนึ่งเขาจะกรุ๊ปห้าไวเราก็พยายามที่แบบว่า speed
เก็บ
speed speed ให้อีกฝั่งโผล่เราก็โถม
ไปเรื่อย
ปั่นไป
อ่าเก็บและปั่นเก็บและปั่น
ปั่นสแต็กไป
ซึ่ง อาร์วียุคนี้มันเป็นยุคของการทำ
โซโล่ได้นะฮะ
wave ถ้าเราทำ wave ได้ก่อนอ่ะเราก็จะมีสิทธิ์ที่จะแบบว่ามุดมาบวกได้ก่อน
นี่ก็พยายามจะเดินหลอกล่อ skill ฝั่งตรงข้ามจากการเดินดูนะครับ
นี่เห็นปะนี่ข้อดีทาจิที่เจมบอกไป
ด้านบน
เก็บ passive แล้วก็ออกมาปาด
หน้านาคอครับ
เอามาอาตีนะครับ
ยีน่าเป็นตัวที่ถ้านาคอสเป็นสายแท้ง
เอาจริงเหรอแล้วมาร์กี้มาแล้วเต่าบินมา
อันนั้นนั่นนั่น
เอาค่อนข้างที่จะยากมากเลยครับผม
โดนนะตัวของลิกเตอร์ โอ้โห skill ไม่โดนนะ
ดีนะเข้าไม่เต็มนะครับเมื่อกี้ไม่งั้นจะตกอยู่ทางเคฟซีทารอน
นี่ มาร์กี้อยู่ข้างล่างนะดูทุกคน มันอยู่ล่างนะมันวิ่งมาบนอีกแล้ว เรียกผมว่ามาร์กี้ support
แล้วจ่าเอ๋เจอหน้าโทนี่ครับ มาร์กี้
roam ที่อยู่เลนนี่
ล่างนี่
roam ที่อยู่เลนมาร์กี้
ขั้นกลางพอดีนะครับมังกรตัวนี้ที่ยืนคุมกันนานมากครับทั้งสองทีม จับจ้องตาเป็นมังได้เลยครับตัวนี้
เสียอะไรได้อย่าเสีย Dark สิบห้าผม
แต่มันจะเก็บไม่ง่ายนักนะครับ
คือถ้า Dark สิบห้าขึ้นนะมันต้องการันตีบวกไม่งั้นเราก็เสีย
ใกล้กันเหลือเกิน
โซนด้านหน้าครับ
ป้อมฟรีไปเรื่อยๆครับผม
อยู่ห้ากันครบเลยครับด้านบน
อาจจะแบบว่า fight เดียวแพ้เลย
เยอะ มีเช็คพุ่ม
หายไวมากครับ แต่ว่านั่นแหละครับคุณผู้ชมการเล่นกับ map นะเบคอนไทม์มีความไวนะครับเนี่ย
เห็นปะไวกว่าครับผม
ตายยากครับ
ครับตัว
กล้าเช็คพุ่ม
อุ้ยอุ้ยเสียล้าง
เออร์ซิเตอร์ไปครับหลังทันทีครับเต่าเอ็กครับและคีเบเกอร์สวนใส่ครับตรงนี้เอเลสครับ
แล้วยังไงเปิดมาจังหวะนี้สี่ห้าแล้วก็งัดเข้าไป
รำหนี รำหนีมาร์กี้ครับอยู่กลางวงครับดีฟ็อกพยายามจะยิงแต่ว่าระยะมันใกล้เหลือเกินแล้วมาร์กี้เกือบตาย
ก็ไม่มีอะไรเฮ้ยมากกี้ นี่มากกี้อุ้ย กี้กี้
แต่ไม่อยากเสี่ยงกันนะครับ
กี้บอกมีแรงกว่านี้ปะครับ ถ้าโดนแรงกว่านี้อีกหน่อยก็ตายแล้วล่ะมากกี้บอก
โอกาสได้โซนขึ้นหน้ามากับมังกรนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่น่าจะอยากได้มังกรมากๆครับแต่ก็ยังไม่อยากเสี่ยงอยู่ดีครับ ไม่เอาครับ
อันนี้ก็ฟาร์มไหมครับผมไม่มีอะไรนะเรื่อยๆ
รอ รอ
อุ้ย
ใจเย็นดีกว่า
เฮ้ยคิมคิมเรียบร้อยเนี่ย
เฮ้ยครับเออร์เตอร์และโดนคิมตายคิมครับโอ้
นั่นนะ
เห็นป่ะอีกฝั่งหนึ่งอะ
โห
โอ้
ถ้าของ
เรียบร้อย
หินเหินอีกแล้วฮะ
ตัวมันเปิดไฟค่อนข้างที่จะเก่งลัมเบอร์นี่เป็นตัวที่
โดนปลาย skill ครับหินเหินนี้
S นะ S tier นะ สำหรับลัมเบอร์ support อะ
เอาแล้วครับมาแล้วมาที่ตรงกลางต่อครับมากี้ครับเคลียร์คีปเคลียร์คีปแต่ว่าโดนเคลียร์กด
คือมันเปิดจังหวะให้ดีมากนี่ดูมาร์กี้เฮ้ยกี้
โอ้ยจะ
ดีฟ็อกโดนยิง
เฮ้ย
ตายตาย
ดีฟ็อกโดนฟันดีฟ็อกตายแล้วฟิกเกอร์ออกซ้ายครับมันกดอไม่โดนเต่าเอ็ก
เฮ้ย มึงตัวอะไรเนี่ย กี้
ตามโทนี่ครับต่อยทิ้งได้หนึ่งตัวแต่ว่าอีกสองตัวกำลังตามต่อและกดเอิร์ธฟิเตอร์ไปครับดึง
กี้มึงตัวอะไรอะน้อง
ใช้ดีฟ็อกไปด้านซ้ายสุดครับอุ้ยเจอเจอกับไอพีดีฟ็อกเจอกับไอพี
ดูดิทุกคนถ้าเมื่อกี้ทางด้านของนี่
ได้ครับ
เอ้าโอ้โหแล้วนี่เก็บตก
เจอจนได้ครับแอบว้าไม่ทันนะดีฟ็อก
โอ้เสียหายเลยครับเพล
โอ้แล้ว
สวย
นี้ฮะ
ใช่ครับคลิปเร็วอย่างไวครับ
จัด เชี่ยเมื่อกี้มึงออก item อะไรอ่ะมึงใส่
มากี้ครับ
rune กี่เม็ดเนี่ย
ใช้ครับมาร์คออฟฮันเตอร์ไปนะครับขู่ฝั่งตรงข้ามครับและใช้คีเบเกอร์หมูหวานสไลด์หน้าเข้ามาครับฝั่งตรงข้ามตัวไม่ครบครับเก๋าทันที
สองร้อยเม็ดปะเนี่ย ลิโป้โดนครึ่งหลอดนะ เชี่ยลิโป้นี่ก็แทง
โอ้แล้วโซนปิดหลังเลยครับเจ้าทาวเวอร์บนครับ
นี่แล้วนี้เราเกมไหลอันนี้เรียกเกมไหลครับผม
ตี ตีครับตอนนี้ครับโอ้โหและเอเลสออกมากันไม่ได้ช็อตนี้ต้องยอมปล่อยป้อมครับแล้วทีมจะออกมาจากบ้านครับ
คีบเข้าเห็นป่ะสองเลนตรงกลางก็มีเดี๋ยวมากี้ไปทำล่างเข้าสามหือเกมไหลไหล
มีโอกาสได้กลางต่อด้วยนะครับนี่ฮะ
แล้วเว็บคีปมา
อาจจะไม่เสี่ยงนะครับแล้วก็รอเล่นดักเอาหรือจะเอาฮะเหมือนอยากได้ครับ
ขอดู item หน่อยได้ปะ ทุกคนขอดู item หน่อย
ยังไงก็ได้
ขอดู item หน่อยเจม
เขาจะได้ ได้เลยครับ
อยากเห็น item มากี้น่าเอาเกาะไฟชิ้นแรก
เสียหายเยอะมากครับเพลเมื่อกี้ ทำให้การเงินสวิงจากประมาณ
ชัวร์
สองพัน โกขยับ
มากี้ชอบมากครับผมเป็น item ที่แบบว่ามากี้ไม่ออกไม่ได้อุ้ย
แล้วรอการป้อมสตาร์โดนมากี้และใช้
กี้ อุ้ย
คาโบ
อุ้ยได้อยู่กี้บอกเอาอยู่นี่มันกลัวที่ไหนอะดูดิเฮ้ยเอาดิงานคีไปงานคน
และเก็บมากี้ไม่ได้ครับโอ้เสียคอมโบสำคัญไปแล้วครับ ทารอน
เสียเยอะเลยครับ
กลัวที่ไหนอะ
ไปแล้วป้อมนอก
นักรบไม่มีคำว่าถอยนอกจาก
หกทาว
damage ของ
คำว่าตาย
สำคัญมากๆเหมือนกันแหละโดนวิ่งใส่แบบกระจายกันหมด
อันนี้ก็นี่ครับผมนี่ตัวนี้เลย
ผ่านแป๊บเดียว ห้าทีแล้วครับ
หลุมปรับสมดุลเจมเรียกกันว่าหลุมปรับสมดุลนะตัวเนี้ย
เร็ว
เดี๋ยวทาจิดิ
แต่รู้
คือทาจิมันตียังไงก็ไม่เสียเลือดอะเห็นปะ
เลยว่าเวลามันผ่านไวจัด
ครับแต่ว่าจังหวะของเกสซีทารอนนี่ยังอันตรายอยู่กับตัวบางๆทั้งหมดนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยแล้วอีกฝั่งมาปล่อยไหม
มาแล้วครับสเลเยอร์ครับสัตว์
โยนเกมครับ
ปล่อยไหมปล่อยดีกว่า
โยนเกมครับแล้วสตันไปครับเกี่ยวหน้าหมูหวานนะครับและเต่าเอ็กออกมา
อุ้ยเอ้ยเราวิวโดนเราวิวโดน
ด้านขวาครับราวิวโดนตรงนั้นครับตายไหมตายไหมตายครับแล้วตายครับโอ้โหสิบห้าวินาทีไม่มีราวิว
หุยเหลือไอ้มากี้ไปอีกแล้วดูดิ มากี้เฮ้ย
อีกครั้งหนึ่งครับที่เราวิวโดน lock on ครับ
เรียบร้อยครับผมเนี่ยหลุมปรับสมดุลคือมันจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งอยากมาแล้วเราก็ดัก
โอ้และการฝืนเข้าฝั่งคอนทามมันทำได้อย่างที่บอกฮะ
จริงๆเราไม่ต้องเปิดก็ได้แบบว่าดัก
บีบได้ครับลบลิกเตอร์อีกแล้วครับพี่ซี่
เปิด เขาไม่ได้ว่าเปิดเปิดเพื่อดักอ่ะไม่ได้เปิดเพื่อเอาแค่ตีไปเล่นๆอ่ะถ้าอีกฝั่งมาแค่ดักเอา
ลิกเตอร์ของมากี้และทาจิของเต่าเอ็กครับ
คือทั้งหมดเลยนะสามตัวฮะ
เขาครับผม เชี่ย
อร์นาคอสทาจิครับยำใส่ลาวิลไปเลยครับ
ใช่และตัวของหมูหวานนะครับก็แค่วางเขาต่อมาที่เขาเข้า
และตานี้เจมมองว่า โหลาวิวยิงยากมากเลยนะเจอสาม fighter อะ
อ่าเสียดิฟเซนไปครับ
คือมันยิงค่อนข้างที่จะ
ไปสิบนาทีครับแล้วก็สลีเยอร์กำลังมาด้วยครับ
ยากจัดอะมากี้ไปอีกแล้วแล้วดูดิ
โอ้มีดันข้างบนครับแล้วเต่าเองครับไปดันใส่ตัวของโทนี่ครับและตรง
เฮ้ยกี้
หมูพี่หมูพี่
นี้ครับพีกำลังจะตายครับมาต่อด้วยมาร์กี้ครับพร้อมกับเต่าเองปาดไปและมาตรงนี้ครับเหลือเพียงแค่สองคนในการกันบ้านของเอฟซี
เฮ้ย เรียบร้อยครับผมกี้จัดไปให้หนึ่งอีกหนึ่งตั๋วเฮ้ยแล้วไงดู ดู
ดีฟอกเกิดดี
กี้กี้
ทารอน
ฟอกเกิด
ทางบนครับตอนนี้ตีป้อมและหนึ่งต่อตามมาพร้อม
คงตีเคลียร์ creep แล้วยังไง creep บนเข้าจังหวะนี้น่า
ดีฟอกมาแล้ว
กับใหญ่ๆครับดีฟ็อกยิงไปครับอันติครับยิงเอเลสพยายามจะรับเข้ากลางวงอย่างเต็มที่ครับและตรงนี้ครับหายไป
จบแล้วผม เพราะเดี๋ยวมาดาร์กสิบห้ามาอีกยังไงอันนี้คือต้องบังคับสู้แล้ว แล้วยังไง เฮ้ยกี้
เหลือเพียงแค่ไอฟอสโปและแน่นอนนะแชมป์อาร์วีโปลีกสองพันยี่สิบสองซัมเมอร์กับเทเบคอน
เรียบร้อยเก็บเอ็ดก่อนจบ สวยครับผมแชมป์
ชา
ก็ดูเสื้อครับผม
ว้าวโอ้โหปลดล็อกสำเร็จครับสำหรับเบคอนไทม์ครับในการเป็นแชมเปี้ยนของ
แชมเปี้ยนเบคอนน่ะนอนนอน
อาร์ วี Pro League สองพันยี่สิบสองซัมเมอร์ในเกมที่
คือน้องๆเล่นกันดีจัดเลยอะ
เจ็ด ครับ
คือข้อผิดพลาดมันก็ยังมีอยู่
ถ้าว่าเรียกกันก็คือป้องกันแชมป์ซัมเมอร์ของตัวเองได้
ถ้า ข้อผิดพลาดก็ยังมีอยู่ให้เห็นนะผมแต่ว่าค่อนข้างที่จะน้อย
อ่า
คือปกติอะถ้าเราแบบว่าพลาดช็อตหนึ่งอะมันจะลูดแต่ถ้าน้องแบบว่ามีสติประคองกลับมา
นะครับขอแสดงความยินดีกับเบคอนไทม์และแฟนๆด้วยนะครับและเค เอฟ ซีทารอนเล่นได้อย่างสมศักดิ์ศรีมากๆครับแต่แชมเปี้ยนมีได้เพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น
แค่แค่แบบมันก็แค่พลาดช็อตหนึ่ง ซึ่งไม่ได้ต่าง
นี่นะครับมาแล้วถ้วยรางวัล
<coughs> ไอ้ซึ่งก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ป้องกันแชมป์สำเร็จครับในซีซั่นใหม่ครับรับเงินไปหกล้านเบคอนไท
สวยแชมป์
โอ้โห ในที่สุดก็พาเพื่อนไปรับแชมเปี้ยนจนได้ครับสำหรับทางทีมเซและทีมงานที่เป็นแชมเปี้ยนครั้งแรกของอัลเบิร์ตเพีย
เออแล้วมีคำพูดหนึ่ง แอลวอนพีเข้ามาได้แชมป์เลยเต๋าบอกว่า
สองซีซั่นครับเคลียร์ขึ้นมา
ผมอยากพาเพื่อนผมได้แชมป์ครับ
ครับ top form จริงๆครับโดยเฉพาะการเล่นวันนี้ของทั้งทีมนะครับถึงแม้จะได้รับความกดดันมามากพอสมควรครับเกือบจะโดนสวน
เชี่ยแล้วทำได้จริง สุดยอดผมอันนี้ก็คือโหถ้าใครไปงานที่ มาดูแข่งกันนะบอกเลยหัวใจจะวายอ่ะ
แต่ว่าในเกมที่เจ็ดนี้ เล่นได้อย่างลงตัวจริงๆครับโดยเฉพาะริกเตอร์ของมาร์กี้ครับเกินจริงฮะ
คือแบบสุดอ่ะ คอกับแตกอ่ะข้างในอ่ะ สุดยอดนะผมน้องๆก็เล่นกันดีจัดเลย
จริงครับต้องยกให้คนคนนี้ครับ playmaker แบกทุกสิ่งครับรูตีไว้ยี่สิบหกของเขา
เนี่ย
โอ้โหใช้ทุกตัวนะ
จริง
เอาเอา
มากกี้นี่รุนแรงตีหก
เอาล้อเล่น
เออแต่ทำจริงนะ
ยี่หก
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกจริงๆว่าเอ้ยเดี๋ยวเขามีมีมีลงเพจว่าเอ้ยใช้รูนอะไรจริง
เนี่ยเขายังยังแซวกันอยู่เลย
เออ
เนี่ย
ๆพูดเป็นกิมมิคเฉยๆเบ
เราไม่แพ้เลยตั้งแต่เปิดมาไม่ใช่ไม่แพ้เลย
ได้แชมเปี้ยนในแมตช์นี้ครับ
โอ้โหสร้างตำนานอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากมี
คือแพ้แล้วหลังจากแพ้สองเกม สองเกมหรือสามเกมเนี่ยก็คือไหล
จังหวะในช่วงต้นฤดูกาลครับที่อาจจะทำให้เขาต้องได้รับบท
คือไม่แพ้อีกเลยครับผม
ทดสอบครับ
win streak สิบหก
แต่ว่าบททดสอบนั้นมีไว้ผู้พิชิตได้ฝ่าฟันฮะ
โห สุดจัด เดี๋ยวมาดูกัน เอ็ม วี พี
ในเกมนี้ครับก็จะบอกว่าทางตัวของเกสเซซอนนั้นก็กดดันทางเบคอนไทม์ได้เยอะในเรื่องของระยะของ
นี่ แล้วดูเดี๋ยวดู damage มาร์กี้นะ ดูดิ มาร์กี้ทำ damage เยอะสุดครับผมเจ็ดหมื่นสี่ เชี่ยเกินไปเปล่าวะเอง ก็ประมาณนี้ครับผมก็ฝากเชียร์น้องๆกันต่อไปครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยครับผมที่คอยๆเชียร์และให้กำลังใจน้องๆนะผมในวันที่มันก็ต้องมีแบบว่าฟอร์มยังไม่เข้าที่ครับผมก็ขอบคุณ ทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจน้องๆหนูๆนะผมแล้วก็ได้ฟ้าแชมป์ให้พวกเรา ก็ไม่ค่อยอยากจะ act หรอกนะก็ดูดีก็จะเปลี่ยนอ่ะ ซึ่งวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีครับ